แจ๋วจริงหรือเปล่า แจ๋วเนี่ยนะครับ ชอบเหล็กไหลเป็นที่หนึ่ง นะ ผมจะจะบอกแจ๋วว่า แจ๋วไปถามพระพลก่อน ว่าพระพลเจออะไรบ้างที่โคนันเมืองไทย ได้ร่วมกับเจ้าที่รัฐในการตรวจสอบ นะวัดด่านพระอินทร์นะครับ คดีของนายชัยพลเนี่ย นะครับ แจ๋วก็เป็นคนส่งทนายความมาช่วย นายชัยพล ในคดีไม้ท่อนและในคดีบุกรุกป่าสงวน คดีอ่าไม่ใช่คดี เรื่องผมไปตรวจสอบวัดด่านพระอินทร์ของพระพล แจ๋วก็เป็นคนส่ง ทนายไปช่วย นะครับที่วัดด่านพระอินทร์ให้กับพระพล แล้วก็มีการเก็บเงิน นะครับ สองแสน บาทเป็นค่าวิชาชีพทนายความ นะ สองแสน บาทนะ ไปวันเดียวนั่นแหละวันที่ผมไปนั่นแหละนะมีการเก็บเงินพระเนี่ย โดยอ้างว่า เป็นเก็บลูกศิษย์เนี่ยลูกหาเนี่ย สองแสน บาทนะเป็นค่าวิชาชีพทนายความ แจ๋วก็มีการมอบเหล็กไหลให้กับจำเลย ในคดี บุกรุกป่าสงวน เขาเรียกอะไร เหล็กไหลน้ำหนึ่ง นะ จะน้ำหนึ่งน้ำสองน้ำสามอะไรก็แล้วแต่ สิ่งของที่ไปอยู่กับคนไม่ดี สิ่งของที่ไปอยู่กับคนไม่มีคุณธรรม นะ มันไม่มีสักน้ำหรอกนะมันมีแต่น้ำเน่านะครับ นะ ถ้าเราต่อจิ๊กซอว์ให้ดี เราจะรู้เลยว่า แจ๋วเนี่ย ถือว่าเป็นใหญ่ ในตัวละครทั้งหมด นะในตัวละครทั้งหมด แจ๋วบอกว่า ตำรวจเนี่ย ไม่มีหลักฐานหรอก มีแต่หลักฐานเท็จ นะ ในคดีฆ่าน้องชมพู่เนี่ย แจ๋วยังบอกด้วยว่าตำรวจเนี่ย ไม่มีหลักฐานมีแต่หลักฐานเท็จ แจ๋วระวังนะครับ แจ๋วรู้ไหมครับว่าแจ๋วขายเครื่องรางของขลังเนี่ย แจ๋วต้องขออนุญาตหรือเปล่าแจ๋วรู้ไหมครับ และแจ๋วเนี่ยเอาเงินเนี่ยที่ขายเครื่องรางของขลังเนี่ยกับเงินเงินเนี่ยใช้ส่วนตัวหรือใช้ในนามของวัดนะครับแจ๋ว ผมเนี่ย เนื่องจากว่าช่วงนี้ปปปเนี่ยมีการย้ายสำนักงานไปยังกองปราบปรามตรงข้าง ตรงข้างโรงเรียนหอวัง นะครับซึ่งจะเริ่มเข้าที่เข้าทางก็สัปดาห์หน้า ผมเองเนี่ย จะ ร้องให้ไปตรวจสอบโดยสำนักพุทธ บูรณาการร่วมกับทางปปป นะ แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย จะเข้าไปตรวจสอบ แจ๋วสักรอบหนึ่งดีไหม ถามพี่น้องประชาชนดีไหม นะ ในเมื่อแจ๋วเนี่ย นะ อยากยุ่งเรื่องทางโลก นะผมก็จะจัดให้สักดอกดีไหม นะจัดให้แจ๋วสักดอกหนึ่ง โดยที่เจ้าหน่วยงานหลายๆหน่วยงานเนี่ย นะครับทั้งทหารทั้งตำรวจเนี่ย นะแล้วก็สำนักพุทธเนี่ย แล้วก็สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเนี่ย นะ เข้าไปตรวจสอบแจ๋วสักดอกดีไหม ถ้าพี่น้องประชาชนเห็นด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เยอะๆนะ แล้วก็ นะ ถ้าเห็นด้วยนะครับ ผมก็จะจัดให้แจ๋วสักดอกหนึ่ง แล้วก็ที่บอกว่าตำรวจไม่มีนู่นนี่นั่นเดี๋ยวจะดูข้อกฎหมายว่าเข้าดูหมิ่นเจ้าพนักงานไหม ถ้าเข้าดูหมิ่นเจ้าพนักงานก็จะไปแจ้งนะ ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย นะ ดำเนินคดีกับแจ๋วสักดอกหนึ่งเป็นดอกที่สองดีไหม นะ เพราะว่าข้อในสิ่งที่พูดเนี่ย นะครับ จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของทางโลก มันไม่ใช่เรื่องของทางธรรม แจ๋วจริงหรือเปล่าผมอยากรู้จริงๆ โคนันเมืองไทยเนี่ยเจอมาเยอะแล้ว ใหญ่กว่าแจ๋วก็ล้มมาแล้ว ดังกว่าแจ๋วก็ล้มมาแล้ว ยิ่งกว่าแจ๋วก็ล้มมาแล้ว ดังนั้นอยากเจอแจ๋วสักดอกหนึ่งดีไหม วันที่สามถ้าแจ๋วแน่จริงมาเจอที่ศาลหน่อยไหม นะ วันที่สามแน่จริงแจ๋วมาเจอที่ศาลสักดอกไหม มาเจอสักดอกไหมแจ๋วอยากรู้ว่าแจ๋วเนี่ย มีอิทธิพลจริงหรือเปล่านะ ผมอยากรู้เหมือนกัน ผมเอากำลังจากส่วนกลางไปไม่มากหรอกนะ นะครับ เอาไว้แจ๋วมาเจอผมที่ศาลเนี่ยแจ๋วจะรู้แล้วว่ามีกำลังเท่าไหร่กี่นาย นะ มีเจ้าหน้าที่กี่นายที่เขาลงพื้นที่มานะเขาอาจจะไปเยี่ยมเยียนแจ๋วก็ได้ในวันที่สามที่สี่ที่ห้า นะครับแต่รับรองว่าวันที่สี่มีกำลังจากส่วนกลางเนี่ย ลงพื้นที่เนี่ย นะครับ ในภาคสี่เนี่ย ก็ไม่ต่ำกว่าสิบนาย นะครับ อันนี้เรียนให้ทราบนะครับแจ๋ว เราได้มีการนะจะมีการบูรณาการกันหลายหน่วยงานแหละนะครับ ก็ ถ้าแจ๋วแน่จริงแจ๋วมาเจอสักดอกไหมนะที่ศาลมุกดาหารวันที่สามตอนเช้า และแจ๋วจะได้เห็นเลยว่า มีผู้ใหญ่คนไหนไปบ้างที่เป็นฝ่ายเจ้าหน้าที่รับนะ นะที่ระดับเขาเรียกระดับนายพลน่ะ นะเขาไปเยี่ยมเยียนมุกดาหาร นะครับนะรอดูไหมวันที่สามเนี่ย ไปนั่งที่ศาลก็ได้เดี๋ยวแจ๋วจะเห็นเองว่ามีนายพลระดับไหน ไปนั่งอยู่ที่ศาลจังหวัดมุกดาหารในคดีบุกรุกป่าสงวนแล้วก็มีการบูรณาการกันหลายหน่วยนะที่จะไปเยี่ยมเยียนมุกดาหารนะครับ การเรียนให้แจ๋วทราบไว้ก่อนนะ ในเรื่องของผู้ใหญ่ลีกับนางมาเนี่ยนะ ผู้ใหญ่ลีเนี่ย ปรากฏว่านางมาได้มีการ บอกว่า ผู้ใหญ่ลีเนี่ยเข้าไปแลกตังค์ ในวง ไฮโลเขาเรียกวงไฮโล หกสี่เอียว บอกว่าเป็นธรรมชาติ ในงานศพทุกงาน มันต้องมีการเล่นไฮโล เพื่อเฝ้าศพ ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า คุณลืมไปหรือเปล่านางมาว่าผู้ใหญ่ลีเนี่ยเขาเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ เขาไปเขาไปอย่างนั้นเนี่ย เขาไปอยู่ในวงไฮโลเนี่ย นะครับ ผมได้มีการประสานไปยังผู้บังคับการจังหวัดมุกดาหาร นะครับไปประสานพี่ชัดไว้เรียบร้อย โดยส่งอัลบั้มนะครับคลิปวิดีโอภาพและเสียง นะ หกสี่เอียวเนี่ยนะครับสูงต่ำดำขาวเนี่ยนะครับ นะมีทั้งฝ่ายปกครอง ยืนคุมให้กับวงไฮโล นะมีคนเล่นกี่คน นะครับอันนี้ไม่ใช่เป็นความผิดซึ่งหน้าไม่ได้เป็นการจับโดยโดยเขาเรียกอะไรโดยจับซึ่งหน้านะครับจึงต้องใช้ ออกหมายเรียกนะครับ บุคคลตามภาพและเสียง มารับทราบข้อกล่าวหาในเรื่องของการเล่นการพนันไฮโลนะครับ ในส่วนของ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เนี่ย นะครับผู้ใหญ่ลีเนี่ยครับ ผมได้พูดคุยกับนายอำเภอดงหลวง นะ แล้วก็ นายอำเภอดงหลวงบอกแล้วว่า ไม่ใช่ภาคทันนะครับต้องต้องอย่าเข้าข้างตัวเองก่อนนะครับผู้ใหญ่ลีเพราะผู้ใหญ่ลีเนี่ยถูกผมดำเนินคดีที่ในข้อหาละเว้นการบุกรุกอ่า ปล่อยให้เขาตัดไม้ทำลายป่ามาครั้งนึงแล้วคดีอยู่ที่ปปชอยู่นะครับผู้ใหญ่ลีมีคดีแล้ว คดีเป็นคดีที่สองที่ผมร้องนะครับ ร้องให้มีการดำเนินคดีกับผู้ใหญ่ลี นะครับในข้อหาเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบ แล้วก็ให้ตั้งกรรมการสอบวินัย โทษถึงให้ออกจากราชการนะครับดังนั้นเนี่ย ผู้ใหญ่ลีกับนางมานะครับอย่าเข้าใจนะครับว่า แค่ภาคทันเอง แล้วก็ไปข่มขู่นะครับตามสายหมู่บ้านนะ ไม่มีใครเขากลัวนะครับ นะ ภาพและเสียงมันฟ้องว่าผู้ใหญ่ลีกับนางมาเนี่ยนะ พูดคนละเรื่อง นางมาบอกผู้ใหญ่เนี่ยเข้าไปแลกแบงค์ ไอ้แลกแบงค์เนี่ยนะ มันต้องแลกกัน ถ้ามันออกสูงทำไงอ่ะ มันก็แลกไม่ได้ดิถ้ามันออกต่ำมันถึงแลกได้นะ ดังนั้นเนี่ย แจ้งให้ทราบนะครับว่าทุกคนในภาพนะครับ ถูกดำเนินคดีทุกคนนะครับแล้วก็ต้องเสียค่าปรับนะครับในส่วนของ ผู้ใหญ่ลีเนี่ยกับฝ่ายปกครองที่ยืนคุมเชิงนะครับ นะ ก็ต้องรับ รับกรรมที่ตัวเองก่อนะรับกรรมที่ตัวเองก่อนะ ดังนั้นเนี่ย เราไม่ปราณีอยู่แล้ว คุณเป็นข้าราชการของแผ่นดิน แต่กลับมาอยู่ในวงไฮโลนะครับจะเป็นงานศพจะเป็นงานบวชอะไรก็แล้วแต่ คุณเป็นข้าราชการของแผ่นดินคุณมีหน้าที่ต้อง นะครับบังคับใช้กฎหมายไม่ใช่มาแลกแบงค์เหมือนที่ นางมาบอกนะครับนะอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่ง ที่จะแจ้งให้ทราบนะครับว่า เราได้มีการดำเนินการไปแล้วทางกฎหมายนะซึ่งใครไม่ทำไม่รู้แต่กูเสือกทำอ่ะเพราะกูชอบ นะคนอื่นไม่ทำอัจฉริยะทำ คนไหนไม่ร้องทุกข์ผมร้องเพราะอะไรผมชอบเสือกเรื่องชาวบ้าน นะครับนะ พี่น้องประชาชนไม่ต้องไปกังวล เรื่องของนายชัยพลเนี่ย จะตั้งทนายหรือไม่ตั้งทนายในวันที่แปดมีนาคม นะสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในคดีน้องชมพู่ เราได้มีการวางแผนประชุม ในการที่ นะครับ ผู้ต้องหาเนี่ย หัวหมอไม่ตั้งทนายความ นะอะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับ พี่อาคมคงสวัสดิ์นะ ทนายความของอีเถิกนะ ในคดีน้องชมพู่เนี่ย อ่าก็ได้คุยไอ้พี่เขาไม่ถอนทำไง เดี๋ยวหาว่าพี่ทิ้งคดีกันแล้วทำไงดีเนี่ยเดี๋ยวเขาไปร้องสภาทนายความแกล้งพี่แล้วทำไงนะ ถ้าเขาไม่แต่งทนายความเนี่ย มาเนี่ยเขาบอกว่าพี่ทิ้งคดีเขานะเนี่ยพวกพี่จะเดือดร้อนนะ เพราะเขาไม่ธรรมดานะเขาเส้นสายเขาเยอะเพราะว่า เขามีผู้หลักผู้ใหญ่ในท้องถิ่นดูแลเขาอย่างดีนะเขาเป็นซุปเปอร์สตาร์ของเมืองไทยนะ อืมนะ ก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า เราก็มีมาตรการนะครับเรียบร้อยที่เราวางแผนไว้แล้วนะครับในการรับมือ เราเชื่อว่าเดือนมีนาเนี่ย นะครับ จะมีการตัดสินคดีบุกรุกป่าสงวน กับไม้ท่อน นะครับสิ่งที่เราคาดไว้ คงไม่ผิดความคาดหมายเรื่องที่เราซื้อตั๋วไปฮ่องกง นะครับ นะให้เรียบร้อยนะครับนะไปอย่างเดียวไม่มีกลับนะครับนะ แล้วก็วันที่แปดมีนา หากไม่มีการตั้งทนายความ ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ เราเตรียมแผนเด็ดไว้แล้วนะครับนะ ก็ต้องบอก ทนายตั้มเลยหรือ ทนายรัชพลหรือทนายอาคมเลย นะครับ จำเลยไม่ตั้งทนายความไม่เป็นไรครับนะ เดี๋ยวศาลตั้งให้ นะครับเดี๋ยวเราจะร้องให้ศาลตั้งให้ ถ้าจำเลยไม่ไม่ยอมตั้งไม่เป็นไรเดี๋ยวเราให้ศาลตั้งให้ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจำเลยจะรู้เลยว่า นะครับ ฝั่งโจทก์ร่วมเนี่ย จะมีทีเด็ดอะไรนะ รับรองอันเนี้ย ได้นอนหลับฝันดีนะครับนะก็เรียนให้ทราบนะครับ พวกเราทำงานทุกคนเนี่ยนะเป้าหมายสูงสุดของเราก็คือเอาคนที่ทำผิดกฎหมายมาลงโทษตามกฎหมายนะครับนะไม่ปล่อยให้ลอยนวล ทุกคดีที่เราทำเนี่ย เราทำกันอย่างละเอียดรอบคอบ นะครับแล้วก็ ทำอย่างระมัดระวัง แล้วก็ปิดช่องทางในการต่อสู้ นะครับ